สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนทำเบ็ดใหม่นะครับอาสอนทำเบ็ดใหม่นะซึ่งเป็นเบ็ดข้างหลังนะครับเป็นอัปเดตเมื่อคืนนะครับอาก็เป็นเบ็ดนี้นะครับอาสวยไหม ซึ่งก็ดูธรรมดามากเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำ เบ็ดแล้วก็มีอีกหนึ่งเบ็ดนะครับจะเป็นคลิปหน้านะครับอาก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเบ็ดนี้ทำยังไงนะครับโอเคครับหลังจากที่ทุกคนนะครับมาที่เกาะทางเหนือนะครับด้วยนกหวีดนะครับ ให้ทุกคนนะครับเป่ามาที่ดินแดนแรกนะครับอาอันแรกเลยนะทุกคนน่าจะปลดทุกคนนะครับอานกหวีดก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับพอทุกคนเป่าแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็มาตรงที่ท่าอ่าทะเลนะครับอาคือหรือไม่ก็หาจุดเสกเรือนะครับอ่าจจุดเสกเรือก็จะอยู่ข้างหลังอาเดี๋ยวผมไปเสกเรือข้างหลังก็ได้ อ่าทุกคนก็ที่จุดเสกเรือนะครับ เสร็จแล้วทุกคนก็เสกเรือมาเลยครับ สักลำหนึ่งเพราะว่าเราจะต้องไปเกาะใหม่นะครับซึ่งเกาะใหม่ที่เขาอัปเดตมานะครับมันจะอยู่ด้านหลังทางเกาะทางเหนือนะครับซึ่งทุกคนนะครับจะต้อง ขับเรืออ้อมไปข้างหลังนะครับอาทุกคนเห็นชื่อเกาะไหม เห็นไหมนั่นเลยเกาะนั้นนะครับเกาะนั้นเลย ซึ่งผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับอาพอขับมาสักพักหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเห็นหน้าตาเกาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วทุกคนก็ขับเข้ามาเลยนะครับ อย่างแรกนะครับให้ทุกคนนะครับ เดินมาเลยครับเดินมาเลยผมจะไปแบบช้าๆนะครับช้าๆ ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้นะครับเสร็จแล้ว มันจะมีนี่เลย ปึ๊บหันหลังฟืบอาคืออัปเดตนี้นะครับมันจะมีทั้งหมดสามเบ็ดนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะสอนทำเบ็ดที่อยู่ข้างหลังผมเนาะแล้วก็เบ็ดเนี้ยทุกคนสามารถซื้อได้เลยนะครับอาก็อยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเอ๊ยหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับอาเสร็จแล้วก็พอเราซื้อเบ็ดอันนี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนก็คุยกับเขานะครับคุยกับเขาคุยกับคนนี้เลย พอคุยกับคนนี้ใช่ไหมครับ ปึ๊บคราวนี้ quest เขานะครับเขาจะให้ quest หน้าตาประมาณนี้นะครับพอได้ quest มานะครับ quest แรกนะครับเขาให้เราไปหานะครับเอ่อเป็นฟันฉลามเอ๊ยของ Megalodon นะครับอา quest ที่สองนะครับเป็นกระดูกสันหลังของ Megalodon ครับซึ่งสองชิ้นนี้นะครับตกได้ที่ไหนนะครับสองชิ้นนี้ตกได้ที่เกาะเอเชียนะครับก็จะเป็นรูปภาพนี้นะครับอาตกตรงนี้เลยนะครับให้ทุกคนนะครับใช้เบ็ดอะไรก็ได้นะครับตกไปเลยนะครับจนกว่าจะได้สองชิ้นนี้นะพอได้เสร็จแล้วใช่ไหมครับสองชิ้นนี้ พอทุกคนได้ใช่ไหมครับทุกคนก็เอาสองชิ้นเนี้ยมาส่งที่เขานะครับอาส่งที่เขาเลยนะพอส่งเสร็จแล้วทุกคนก็จะสำเร็จ quest เขานะครับซึ่ง quest เขาไม่ได้อะไรนะครับแค่เราต้องทำนะครับ ปึ๊บพอเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนเดินมาทางนี้นะครับ เดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยพอทุกคนเดินตรงมาแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็จะเจอบ้านบ้านหนึ่งนะครับให้ทุกคนนะครับ ซื้อกรงใหม่นะครับอาซื้อไปเลยครับกรงสองอันนี้เหมือนกันนะให้ทุกคนซื้อไปเลยสักหนึ่งร้อยอันก็ได้นะครับสักหนึ่งร้อยอันพอซื้อไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนก็เดินมาทางนี้ครับ เดินตรงมาเลย ทางมันจะงงๆหน่อยทุกคนทุกคนก็ต้องสังเกตดีๆนะครับให้คนเดินมานะครับปึ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะมีท่าเรือใช่ไหมคราวนี้ทุกคนเดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไปแบบนี้เลย ฟึบนี่แล้วก็เดินขึ้นมาตรงนี้ครับ เดินมาเลยนะครับจริงๆแล้วอ่ะถ้าทุกคนแบบอยากเร็วนะครับขี่ hyper bike นะครับแต่ว่าพี่จะไม่ขี่ hyper bike นะเพราะว่าพี่จะทำแบบให้มันไม่งงนะครับอ่าทุกคนเดินมาเลยครับเดินมาเลย เดินขึ้นตรงนี้มาครับอ่าข้ามตรงนี้มา เสร็จแล้วนี่เราก็จะเจอทางนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วขึ้นไง เราต้องโดดอ่ะอ่าโดดขึ้นตรงนี้ อ่าคราวนี้เราจะเจอบ่อน้ำนะครับซึ่งบ่อน้ำตรงนี้ก็จะมีกรงขายเหมือนกันนะครับแต่พี่ให้ซื้อมาแล้วเนาะอ่าตรงเนี้ยเราห้ามลงน้ำนะครับคือทั้งเกาะบริเวณเกาะนี้นะครับห้ามลงน้ำนะครับน้ำถ้าเราลงปุ๊บมันจะกระโดดขึ้นมายากแล้วเราก็จะเหมือนจะติดพิษแล้วก็ตุยนะครับให้ทุกคนนะครับลงยืนอยู่ตรงนี้ครับไม่ให้ลงนะพูดผิดอ่าเสร็จแล้วคราวนี้ไอตัว quest เมื่อกี้เนี้ยมันจะได้รองเท้ามานะครับอ่าทุกคนเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับเปิดกระเป๋าขึ้นมาเสร็จแล้วไปที่คำว่า accessory นะครับอ่าแล้วก็เลื่อนนะครับมันจะมีรองเท้าที่ได้มานะครับซึ่งมันจะเป็นรองเท้าเหมือนรองเท้าเกาะน้ำแข็งนะครับอ่านี่เลยนี่เลยก็จะเป็นรองเท้า Winter Boot นะครับซึ่งรองเท้านี้จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเรายืนน้ำแข็งบางทีมันก็จะลื่นนะครับอ่าแต่พี่ไม่ใส่เนาะปึ๊บคราวนี้ให้ทุกคนนะครับเอากรงที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับวางไปเลยครับวางไปเลย วางเรียงตรงนี้ไปเลยนะครับพอวางเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่า อันนี้พี่จะเปิดสมุดให้ดูนะครับ เปิดสมุดให้ดูอธิบายเป็นภาพไปเลยนะครับเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะสมุดอันนี้เนาะ อ่า สำเร็จหนึ่งร้อยพอดี อ่าซึ่งปลานะครับทุกตัว ทุกตัวนะครับจะมีทั้งตกแล้วก็ใช้กรงนะครับอ่าเดี๋ยวรอนี้มันหายก่อนนะ complete อ่าหายไปละ ซึ่ง มีตัวไหนที่ได้กรงบ้างนะครับตัวไหนที่ได้กรงบ้างก็จะมีตัว ตัวนี้ครับตัวนี้ได้กรงตัวนี้ได้กรงแล้วก็ตัวนี้ได้กรงครับตัวนี้ได้กรงนะซึ่งสามตัวเนี้ย พี่ได้กรงหมดเลย พี่ไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าตัวเนี้ยไอ epic ตัวเนี้ยมันได้ มันได้กรงหรือเปล่าแต่ตอนที่พี่ทำแล้วอ่ะคือพี่ได้ได้มาแล้วเนี่ยได้แถวแรกสามตัวแถวแรกสามตัวแล้วก็แถวนี้หนึ่งตัวนะครับซึ่งไอตัวนี้นะอ่าเอาใหม่นะครับแถวแรกตัวที่สามได้กรงแถวแรกแถวไอแถวที่สองได้กรงนะครับแถวที่สองตัวที่สามได้กรงแล้วก็แถวสุดท้ายนะครับแถวที่สามตัวที่สอง legend นะครับได้กรงนะครับพอทุกคนได้ใช่ไหมครับทุกคนก็ไปตกปลานะครับตกปลาเลยที่เหลือนะครับตกปลาหานะครับ นี่นะครับตัวนี้เลย นี่นะครับตามที่เมาส์ชี้นะครับ ตามที่เมาส์ชี้นะ ไม่เกี่ยวนะครับสองตัวนี้ไม่เกี่ยวนะอ่านี่สองตัวแรกตัวที่สี่สองตัวแรกตัวที่สี่แล้วก็ตัวนี้นะครับอ่าคือตกหานะครับพอเราตกหาจากบ่อนี้หมดแล้วใช่ไหมครับคราวนี้มันจะเหลือตัวแค่ระดับ mythic กับ exotic ใช่ไหมครับอ่าทุกคนก็วิ่งกลับครับวิ่งกลับเลย ให้ทุกคนนะครับ วิ่งมาทางนี้ครับ ฟึบวิ่งมาเลย คราวเนี้ยทุกคนจะต้องวิ่งหาถ้ำนะครับ อา มันจะมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งนะครับ ฟึบ วิ่งไปเลยครับ วิ่งไปเลย อ้าว ผมจะมาผิดทางนะ แป๊บหนึ่งนะ ผมก็ยังงงๆกับเกาะนี้นะ มันจะมีถ้ำอยู่นะครับ จะมีถ้ำอยู่ ให้ทุกคนหาถ้ำนะครับ หาถ้ำ สักครู่นะครับ สักครู่ อา นี่ ๆ ๆ ๆ ถ้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่หรือเปล่า โอเค ใช่นะครับ นี่เลย ให้ทุกคนนะครับ มาอยู่ตรงจุด เอ็น พี ซี ตัวเดิมตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จุด เอ็น พี ซี ตัวเดิมตรงนี้ เสร็จแล้ว ทุกคนก็เดินมาครับ แล้วหักซ้ายครับ จะมีทางขึ้นแบบเล็ก ๆ นะครับ อ่า ทุกคนก็เข้าไปครับ เข้าไป อา พอเข้ามานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เดินมาตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยลุง เอ็น พี ซี ครับ เขาจะหนาวอยู่นะครับ ติดน้ำแข็งนะครับ ให้ทุกคนเปิดกระเป๋าขึ้นมาครับ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า pickaxe นะครับ พี ไอ ซี นะครับ อา เสร็จแล้วมันจะมีคำว่า pickaxe ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับเอา pickaxe อะขุดไปเลยนะครับ ขุดใส่ลุงเนี่ย จนกว่าน้ำแข็งมันจะหายแล้วกดคุยได้นะครับ พอกดคุยได้แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้พอเราคุยเสร็จแล้วมันจะได้ของชิ้นหนึ่งมานะครับ มันจะเป็นชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็ เอาเป็นว่าพอได้มาแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเอาไปใช้อะไรเนาะ อ้อ เดี๋ยว ๆ ๆ ถ้าจำไม่ผิดของไอ้ชิ้นเนี้ยมันเป็นของที่เป็น craft เบ็ดใหม่นะครับ อา ๆ จำได้แล้ว <coughs> ก็เก็บไว้นะครับ มันเอาไว้ craft เบ็ดในห้อง craft ใหม่นะครับ ซึ่งผมจะไปสอนในคลิปหน้านะครับ อา ให้ทุกคนขุดมาแล้วใช่ไหมครับ เสร็จแล้วไอ้ปลาตัวระดับเล ไอ้ เอ่อ Exotic กับ Mythic นะครับ Mythic เนี่ยมันจะเป็นปลาหมึกให้เราตกจากบ่อนี้นะครับ เนี่ยตกไปเลยนะครับ <coughs> ตกไปเลยนะครับ เดี๋ยวมันก็ได้นะครับ ตกจากบ่อนี้ ตกไปเลยนะครับ พอเราตกจากบ่อนี้ใช่ไหมครับ ได้ตัวปลาหมึกระดับ Mythic แล้ว <coughs> ให้ทุกคนนะครับ เปิดกระเป๋าขึ้นมา เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า Sun Totem นะครับ <coughs> ขออภัยครับ พอทุกคนเจอ Sun Totem ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนนะครับถือแล้วก็รีวันนะครับ รีวันไปเลย รีจนกว่าจะได้นะครับ คือมันจะมีปลาตัวใหม่นะครับ จะเป็นเหมือนมังกรตามหน้าแบบฟิตเลยนะครับ คือรีจนกว่าแม่งจะเกิดนะครับ คือโคตรนานนะทุกคน พี่รีประมาณร้อยกว่าโทเทมนะครับ กว่าจะมา ให้ทุกคนน่ะกดรีไปแล้วพอมันเกิดใช่ไหมครับ ทุกคนก็เอาเบ็ดนะครับ อะไรก็ได้ แต่แนะนำนะครับ ให้เป็นเบ็ด เบ็ดที่เป็นหลอดใหญ่ตกง่ายนะครับ คือรีแล้วก็ตกขึ้นมานะครับ พอเราตกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนก็จะได้ปลาครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วทุกคนนะครับ ก็กลับนะครับ กลับทางเดิมเลย อ่ะ กลับทางเดิมไม่ได้ มันต้องขึ้นออกทางนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ออกมานะครับ เสร็จแล้ว ทุกคนก็ขึ้นไปทางนี้ครับ ตรงบ้าน อ่า ก่อน ก่อนขึ้นทางนี้นะ ทุกคนเห็นบ้านหลังนั้นไหม บ้านหลังนั้นครับ จะเป็นการขายเบ็ดที่อยู่ข้างหลังพี่นะครับ อ่า พอทุกคนขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ อ่า ขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อา ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดประตูบ้านเข้าไปครับ อา นี่เลยครับ คือเบ็ดจะวางอยู่ที่เตียงของผู้ชายคนนี้นะครับ อา ทุกคนก็กดซื้อไปได้เลยนะครับ ตอนที่เรายังเก็บสมุดปลาไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนจะไม่สามารถซื้อได้นะครับ มันจะบอกว่าให้เราอะไปเก็บสมุดปลาให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปลานะครับก็ตามที่พี่บอกนะครับ อืม ตามที่พี่บอกเลยนะ พอทุกคนหาได้นะ ทุกคนก็จะได้เบ็ดแบบพี่เลยนะครับ อา ก็ส่วนปลาระดับ Exotic ที่เราได้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในคลิปหน้านะครับ กับชิ้นส่วนที่เราได้คุยกับ เอ็น พี ซี ที่เรา pickaxe ขุดน้ำขิน ขุด อ่า น้ำแข็งมาแล้วน้ำหินอะไรล่ะ อ่า ก็วันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย